สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ทีวีแมกกาซีนฉบับที่ สามร้อยแปดสิบห้า กันนะครับ เล่มนี้ก็แถมการ์ด promo ใบสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะเบอร์เก้านั่นเองนะผมก็รอมานานแล้วนะว่าจะออกมาเมื่อไหร่สุดท้ายก็มาในเล่มนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการสะสมการ์ด Street Fighter เนี่ย กินระยะเวลายาวนานกว่าครึ่งปีเลยนะกว่าจะครบนะครับ ผมก็ลองเงกเลยนะและสุดก็ครบสักทีนึงเนาะมาดูกันดีกว่าว่า ในเล่มมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับโปสเตอร์ครับผม นี่โปสเตอร์จะเป็นการ์ดพิเศษนะ ตรงนี้ สีสวยสดงดงามนะครับ สองด้านหน้านี้ด้วย นี่ ตัวโปสเตอร์นะครับปึ๊บพับเก็บ โอเค จากนั้นนะมาดูเนื้อหาดีกว่า เนื้อหาในเล่มนี้นะมีอะไรกันบ้าง ผมขออนุญาตพูดแบบเร็วๆเนาะ ไฮไลท์นะครับ ก็จะมี character profile ชุนลีนะครับผม หรือชุนหลีนะ แล้วแต่คนเรียกเนาะ อ่า มีอุลตร้าแมนตัวใหม่ อุลตร้าแมนอาร์คนะครับ ก็ดีไซน์น่าสนใจมาก แล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะ เขาเรียกว่าลูกศิษย์มั้ง เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ลูกศิษย์ของอุลตร้าแมนแจ็ค ต้องมาดูกันดีว่าเป็นลูกศิษย์ที่แท้จริงหรือว่าเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวมาตามกันดูต่อนะว่าเป็นยังไงนะ นี่ แล้วก็มีโอ้อาร์คค่อนข้างเยอะนะ ไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นเล่มไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็เกาะกระแสอินเทรนด์นะครับผม ลาบูบู แล้วก็ตัวอื่นๆที่เคยเป็นกระแสฮิตฮอตทั่วบ้านทั่วเมืองของบ้านเรานะครับ แนะนำอนิเมะใหม่นะ อนิเมะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องสนุกๆหลายเรื่องเลยนะครับ ก็ติดตามชมกันดูได้เนาะในช่องทางแบบทางตัวแทนในการจัดสื่อรับชมนะครับ เช่นมิวหรืออะไรพวกนี้นะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายอนิวันอะไรเงี้ย สนุกสนุกเยอะแยะเลยนะครับผม บรรยากาศการเปิดตัวเซนเซย่านะครับ สี่ถึงห้า พฤษภาที่ผ่านมา ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ผมแวะไปดูนิดหน่อยด้วยว่าแบบมีอะไรบ้างนะ แล้วก็จะสะสมครบนี่ก็ไม่ได้ยากมากหรอก แต่ว่าถ้าเราเนี่ยจะไปแต่แรกเลยเนี่ยก็ถือว่ายอดพีโหดอยู่ครับ คือเราต้องไปพีถึงโหดๆแบบเก็บทุกแบบไอใบพิเศษแบบเนี้ย เอส ดี นะโหโหดมาก ผมก็เลยมองว่าเออผมรอช้อนซื้อดีกว่านะ มันต้องมีคนมาปล่อยแหละนะครับ อันนี้ก็งานแข่ง Street นะครับผม เป็นเกมการ์ดนะ การ์ด Street ที่เราสะสมเนี่ยมันทำเป็นการ์ดเกมได้ด้วยนะ แต่กติกายังไงเนี่ยมีความซับซ้อนพอสมควร ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูในเพจตัวของ Street Card Game นะครับ อุลตร้าแมนไลซิ่งครับผม อันนี้เป็นซีรีส์ Netflix นะ ที่นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจดีนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะรอดูเนาะ แล้วว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นของเล่นในความทรงจำนะครับ อ่า ก็มีการรีวิวคนที่เขาเก็บของนะ มีตัวของ อ่า อัปเดตนะครับ มีตัวละครนะ ฮอนดะนะครับ ฮอค ไบสันนะครับ หรือไบซันนะครับผม อาจารย์แจ็ค อาจารย์ต่องไข่หัวเราะนะครับ เป็นการสัมภาษณ์นะครับ Movie ที่น่าสนใจนะในช่วงนี้นะ แล้วก็มี Street Fighter วางจำหน่ายแล้วนะครับ ในที่คิโนะนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนนะครับผมในงานในร้านในอิน แล้วก็ ซี เอ็ด นะครับผม อ่า ตัวของเกม News นะครับผมก็มีหลายเกมเลยเนาะที่น่าสนใจนะ ตอนนี้นะครับ เกมนี้ผมว่าน่าเล่นมากเลย Spy X Anya นะครับ Operation Memory นะครับ ไม่ใช่ Spy Family แต่เป็น Anya นะครับผมที่จะเก็บภาพความทรงจำนะ ในการเดินทางในเมืองของเขาอะไรประมาณนี้ ผมว่าถ้าเขาทำดีๆเนี่ย เกม Anya ที่มันมีคนที่สนใจเยอะจะทำให้ ตัวของ จักรวาล Spy Family ไปได้อีกไกลครับ Multiversus นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมจากค่าย Warner Brothers นะ อันนี้ค่าในแนวแบบ Smash Bros นะ สนุกมากเขาบอกกันแบบอย่างนั้นนะครับ มี skill มีอะไรมากมายเลยนะครับ อ่า Scoop นะครับผม ตัวละครนะ อิกดาโคนิเคิลนะครับผม โอ๊ตปาโมดนะครับ คุณโอ๊ตปาโมดเนี่ยเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์มา แล้วก็เอาเกมเนี้ยครับ มาให้เราได้เล่นในภาษาไทยกันนะครับ ก็ลองไปโหลดดูได้นะ เกมดังในอดีต Zoo Keeper นะครับ Happy Meal นะ ผมเพิ่งรีวิวไปอันนี้ก็เป็นส่วนฮอตฮิตหนึ่งในจักรวาล Yu-Gi-Oh! Cross Hello Kitty and Friends นะครับ ที่แบบ เรียกว่าแบบถล่มทลายนะ สายฟาร์มสายอะไรเนี่ยปรากฏการณ์แบบ ซื้อกันต่อคิวกันโหดมากจริงครับ รอตั้งสามสี่ทุ่มนะ ของวันก่อนที่จะวันซื้อได้ เช่นวันศุกร์เนี้ย วันพฤหัสไปรอกันแล้วนะ โหดจริงๆครับ ชุมนุมคนรัก Star Wars แล้วก็ของเล่นนะครับผม เล่มนี้มีประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปตกอยู่ในเรื่องของอ่าตัวอุลตร้าแมนตัวใหม่นั่นเองนะ แล้วก็ เรื่องเหตุการณ์สำคัญอื่นๆนะครับ คราวนี้เรามาดูการ์ดดีกว่าว่าผมอ่ะ ปิดจบจักรวาลแล้วใช่ไหมผมจะมาโชว์การ์ดที่ผมเก็บไว้ให้ทุกคนดูกันครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ มา เรามาเปิดแฟ้มกันดีกว่า ปึ๊บ นี่ นะ ผมเปิดแบบเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องเล็กน้อยนะครับ ในการทำให้อ่า เห็นกันทุกคนนะครับ โอเค น่าจะเห็นแล้วเนาะนี่ฟืบ เปิดมาก็เป็นของสะสมนะ นี่ฮะ เราจะเปิดไล่ดูแบบนี้นะครับผมเป็น Collection A นะครับไอ้ Collection หนึ่ง Collection หนึ่ง นะ Collection หนึ่ง ก็มี ทั้งหมดนี่สามสิบหกแบบครับ พอจบปุ๊บก็จะเข้า Collection สอง นะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนก่อนหน้านี้เนาะว่าแบบไอ้ Collection สอง เนี่ยนะครับ มันลงเลขเก้าไม่ได้ไง มันจบที่ สามสิบสอง แบบครับ ผมเลยต้องเป็นจำเป็นต้องไปเอาตัวของ promo card นะ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ มาต่อให้มันสวยครับ คือให้มันให้มันปิดช่องว่างนั่นแหละนะ ประมาณนั้นเองนะ แล้วก็ Collection สาม นะครับผมก็จะเป็นสไตล์เดียวกันนะ คืออาจจะไม่ครบเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูดิ สิบแปด ใช่ไหมครับ เนี่ยพอมันจบ สิบหก แล้ว สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะผมไม่มีใช่ไหมผมก็ต้องมาเอาตัวของ promo เบอร์ห้าเบอร์หกมาใส่ไว้นะครับ จะเห็นว่ามันมีรูโบอยู่หกเบอร์ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ Collection สี่ นะครับผมก็มีรูโบอีกนะ เรียกว่าเป็นอ่า การเก็บการ์ดที่เขาเรียกว่ามีช่องโหว่เยอะนะ จริงๆอุลตร้าแมนก็เป็นแต่ผมมาซื้อการ์ดตัวของบันตันมาถมนะ นะครับ ประมาณนี้นะนี่ก็ครบแล้ว แล้วก็มาเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด สิบ สล็อตครับที่ หายไปนะครับ หายไปผมก็เลยคิดว่าเออ promo สิบใบพอดีเนี่ยเอามาจัดเรียงก็สวยดีนะ แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยการ์ด promo ยุคแรกนะครับ ที่ Animate ออกมาเนาะมี หก แบบนะ ก็คือเป็นลายปกติลายเลเซอร์ สอง แบบนะครับ แล้วก็หน้าหลังแล้วก็มีตัวเนี้ย ผมเอามาซื้อตุนไว้นะครับ ให้มันเป็นเต็มหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก promo หนึ่ง ก็เป็นอันจบจักรวาลของ Street Fighter โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ใบที่เราได้คือใบนี้ นี่ ใบนี้เห็นไหมครับ นี่นี่ใบนี้ เบอร์เก้าครับ ก็เป็นภาพที่ต่อจากตัวของอ่า Character Select ในเบอร์แปดนะครับ แล้วก็เบอร์สิบที่เป็นฉากรวมนะ นี่ก็เป็นภาพนี้ The World Warrior Collection นะครับผม ก็สวยงามนะ ตัวละครแปดตัวหลักนะ อ่า ถ้าเป็นเบอร์สิบเนี่ยมันจะมี สิบสอง ตัวเนาะ ก็คือครบทุกตัวพอดีนะ ก็ถือว่าเป็นการจบจักรวาล Street Fighter ได้อย่างสวยงามของผมแล้วนะ ปลื้มใจจบสักที <laughs> หก เดือนนะครับ ตามล่ามายาวนานมาก จริงมันควรจะจบประมาณแค่แบบ สองสาม เดือนนะ ผมว่าการตลาดนี้มันก็ดีแหละ แต่มันรู้สึกว่ายาวนานไปนิดนึงนะ อยากจะให้ทางทีม Animate นะครับ ปรับเวลาหน่อยแบบให้มันอยู่ประมาณสัก สี่ เดือนหรือ สาม เดือนจะยิ่งดีมาก เพราะว่าพอมันยืดเป็น หก เดือนอ่ะ กว่าผมจะเก็บครบอ่ะ กระแสมันเริ่มซาหรือมันเริ่มมาเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกว่าโหกว่าจะรอครบอ่ะใบเดียวสุดท้ายใบเนี้ยนะจริงๆสองใบดีกว่า เดือนที่แล้วกับเดือนนี้สองเดือนนะครับ เมษาพฤษภาเนี่ยกว่าจะได้ครบมานี่ก็เหนื่อยจริงๆครับ รอนานจริงๆฮะสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะครับ ผมก็ติดตามชมกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ